โดนครับ โดน
โอเคครับ
สี่แปดนะครับเบ็ดเดิมนะนี่นะครับ
มันอยู่เหรอเนี่ยนะ
ไม่รู้
ซื้อคันซาดิสไททูวันนี้แถมเสื้อแถมหมวกแถมแว่น ซื้อรอด
อุ้ย
ลื่นครับเมื่อกี้ลื่น ไม่ใหญ่ครับแต่ดำครับ เดี๋ยว ดำๆครับ ได้สนุก นะครับตัวนี้นะครับเอ่อเป็นปลาดำนะครับโอ้โหแต่ยังไม่ใหญ่นะเท่าไหร่นะครับ ไซส์พอได้มันครับดำดำจริงครับนะครับสวยครับคีบเคิบสวยมาก เดี๋ยวปล่อยนะครับเดี๋ยว ไม่น่าเกินปีน่าจะสักไซส์ห้าไซส์หกได้ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวตัวต่อไปครับ
ให้ของพุ่งเลย โดนครับ โอ้ แน่นอน บอกแล้วปัดโอกาส อ๋อชิบะ โอ้โหเรื่องครับตัวนี้โอ้โห โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมยัง โอ้โหเหี้ยติดจมูก โอ้โหนิดเดียวอะ โอ้ เดียวอยู่แล้ว โอ้ยไปหลุด เดี๋ยวให้ดูครับตัวนี้เป็นสีทองนะ โอ้โห ฮอตจริงนะวันนี้สามตัวละ ขออนุญาตปลดเหยื่อก่อนนะครับ ติดเงี้ยงเดียวเลยเหลือเหลือเงี้ยงบนฮะ อือหืออ๋อมันติดปากบนนะ อุ้ย โอเค นี่ ติดปากบน นี่นะ กัด สีทอง สีแปดนะครับเบ็ดเดิมนะตัวนี้นะครับ คันเป็นสิบยี่สิบไททูนะสาย พี อี สี่ สุดยอดเลยตัวเบ็ดเดิมไหมไม่งอนะ แต่ดูปลา ไซส์น่าจะห้าโลได้นะตัวนี้ น่าจะห้าโล แรงดีมาก ข้อมันใหญ่นะ นี่ โอเคนะสวยดีนะ เห็นไหม นะครับ ใหญ่อยู่ห้าโลได้ครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวถ่ายภาพก่อน
นุ่นไหมแก อะไรวะ ฮะ ดูดินะ นุ่น
เฮ้ย มันอยู่เหรอเนี่ยนะ
ไม่ดูดูเหี้ยดูสิ แม่งเลยโอ้ยอย่าตกแม่งดูดเลยครับโอ้ใหญ่ถอยหลังดิ โอ้ย ใหญ่ครับโอ้ลอกซีโร่นะครับดูซีโร่เบรกโอ้โหเบรกดึกมาก เบรกเนียนมากครับลอกตัวนี้ นี่ครับ หันกล้องหันกล้อง เบรกเนียนมากนะครับลอกซีโร่นะครับ ซีโร่บีดครับ ตัวนี้ใช้สวยนะครับ ฟังเสียงลอกออกนะครับโอ้โห
ดูดดูด
ดูดจบเลยมันตามแต่ที่แรกอะ นี่ครับ ทีนี้ลอกซีโร่เบรกนะครับ
โอ้โหใหญ่เลยนะเต็มปากเลยมันเดี๋ยวมันถึงสายเดี๋ยวมันเดี๋ยว
โอ้โหรอบหกจุดสามนะครับดูครับมันดูดเต็มปากดีเฮ้ย
ถึงสายถึงสายมันเดี๋ยวถึงสาย
จะขาดไหมเนี่ย ดูแม่งอมมันดูด สายสายสายเป็นรอยแล้ว นี่ครับ นี่ซูมดูครบหน่อย
เอาไหมเอาไหม
ไม่ต้องเลย เฮ้ยขาดขาด เฮ้ย ต้องตักครับดูมันมันอมช็อกไปเลยครับโอ้ยยกน่านขาด
ขาดเลย
ขาดครับ อมช็อกครับ เย้ย
นั่นเองลีลา
โอ้ย มันอมช็อกไปเลยครับมันดูดจบดูกล้องเลย
โก โก
นี่ครับลอกซีโร่บีดนะครับ รอบหกจุดสามนะครับ กบไปแล้วครับตัวหนึ่งครับ มันตกแล้วมันอมไปเลยมันจะตักตักไม่ทันดูขาดก่อน มันขูดหลายที โอเคครับ